ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยแนะนำให้ไปดูก่อนนะครับเพราะคลิปนี้จะเป็นการเล่าต่อจากคลิปที่แล้วเลยเดี๋ยวจะงงเอาแล้วก็ขอบคุณคนที่ตามมาดูจาก TikTok ด้วยตอนนี้เนี่ยก็ปาเข้าไปหกแสนวิวแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยป้องกันด้วยนะครับบานเลยใช่ไหมครับไอเคไคเมะคือกูผิดเองแหละที่ตัดจบใน TikTok แบบนั้นตอนนั้นกูไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ที่ไปมองหน้ามันแล้วอยู่ๆไอ้สมาร์ทมันก็พูดกับผมว่าเดี๋ยวคืนนี้มึงโดนกู ทำไมพวกมึงเนี่ยคิดว่ากูโดนต่อแต่ว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกให้มาต่อกันทั้งนั้นเลยงั้นมาดูกันดีกว่าว่าหลังเหตุการณ์จากคลิปที่แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยรุนแรงกว่าคลิปที่แล้วพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นกดไลค์ด้วยอย่าดูเพลินนะมึงหลังจากเหตุการณ์ในวันเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยผมกับสมาร์ทก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยจนกระทั่งขึ้นม สองเทอมหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งที่ผมเนี่ยจะกลับบ้านตอนเย็นตามปกติไอ้สมาร์ทก็เดินเข้ามาหาผมแล้วบอกกับผมครับว่าไปซื้อของกินที่เซเว่นกับกูไหมเพื่อนพวกมึงฟังไม่ผิดไอ้สมาร์ทชวนกูไปซื้อของกินที่เซเว่นกับมันแถมเรียกกูว่าเพื่อนด้วยตอนนั้นกูเองก็ทำตัวไม่ถูกก็คือในวันเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยมันยังฝังใจกูอยู่แต่ตอนนั้นเนี่ยกูก็คิดว่ามันมีแผนอะไรในใจอยู่หรือเปล่าวะกูก็เลยปฏิเสธมันไปบอกไปว่าเออกูเนี่ยจะกลับบ้านแล้วมันก็ถามผมเขาว่ามึงยังโกรธกูตอนนั้นอยู่หรอกูเองเนี่ยก็เงียบนะไม่ได้ตอบอะไรแล้วมันก็พูดต่อขึ้นมาครับว่ากูเนี่ยอยากจะเลี้ยงขนมขอโทษมึงกูรู้สึกผิดที่ทำกับมึงตอนนั้นกูแบบฮะเลยอะมึงอารมณ์ไหนเนี่ยแล้วทำไมมึงเพิ่งมาขอโทษกูตอนนี้วะหรือไม่ก็มันอยากจะขอโทษกูตั้งนานแล้วแต่หาโอกาสแล้วก็รวบรวมความกล้าที่อยากจะพูดขอโทษกูอยู่ความรู้สึกตอนนั้นกูแบบมึงกลับมาแล้วเหรอสมาร์ทที่กูรู้จักวันนั้นเป็นวันที่กูรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกแม่งอย่างกับฝันไปเลยเว้ยแต่สุดท้ายฝันนี้เนี่ยมันก็ต้องจบลง หลังจากวันที่ไอ้สมาร์ทมาขอโทษผมแล้วก็ไปซื้อของกินที่เซเว่นด้วยกันเหมือนวันๆมันก็เป็นวันเดียวแล้วก็วันสุดท้ายที่ผมจะได้ทำอะไรแบบนั้นกับไอ้สมาร์ทครับคือหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมไม่ได้คุยกับไอ้สมาร์ทอีกเลยเพราะอย่าลืมไปว่ากลุ่มหลักของมันตอนนี้เนี่ยยังไงมันก็ยังเป็นกลุ่มแก๊งเด็กหลังห้องดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่ได้มาถ่ายเงินผมแล้วแต่ว่ามันกลับทำเรื่องที่กว่าการถ่ายเงินแล้วก็คืนที่ต่อยกูในวันเข้าค่ายลูกเสือซะอีกมีอยู่วันนึงเนี่ยเป็นเวลาช่วงบ่ายของวันซึ่งตอนนั้นก็เป็นคาบว่างครับแต่ว่าก็มีครูประจำชั้นนั่งอยู่หน้าห้องนะครูเขาก็ปล่อยให้เล่นให้คุยอะไรกันไปครับตอนนั้นเนี่ยผมก็เดินไปตรงหน้าห้องเพื่อที่จะเอามือถือไปเสียบสายชาร์จคือตรงหน้าห้องฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีปลั๊กไฟอยู่ครับคนในห้องก็จะชอบเอามือถือไปเสียบสายชาร์จตรงนั้นกันและบังเอิญตอนที่กูกำลังจะเสียบสายชาร์จเนี่ยไอ้สมาร์ทอยู่ๆแม่งก็โผล่มาแม่งเหมือนรอกูอยู่แล้วเลยแล้วก็พูดกับกูว่าเฮ้ยมึงมาชาร์จทำเหี้ยอะไรตรงนี้มึงไปชาร์จที่อื่นไป อ้าวเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยกูก็เลยตอบกลับไปว่าถ้ากูไม่ชาร์จตรงนี้แล้วกูจะไปชาร์จตรงไหนล่ะเพื่อนแล้วรู้ไหมครับว่าไอ้สมาร์ทเนี่ยมันตอบมาว่าไงใครเพื่อนมึงไอ้สัตว์ กูแบบอะไรของมึงวะครั้งล่าสุดที่คุยมึงยังมาขอโทษกูเลี้ยงขนมกูแล้วเรียกกูว่าเพื่อนอยู่เลยไม่ใช่เหรอคือมึงคือมึงเป็นเหี้ยอะไร คือกูเองก็ไม่อยากจะมีเรื่องเพราะหนึ่งแก๊งเด็กหลังห้องแม่งอยู่ด้วย และสองคือแม่งมีครูนั่งอยู่หน้าห้องตอนนี้ คุณครูเนี่ยจะนั่งอยู่ตรงซ้ายมือส่วนผมกับไอ้สมาร์ทเนี่ยจะอยู่ตรงขวามือของหน้าห้อง ตอนนั้นเนี่ยผมเลยเลือกที่จะเดินกลับไปที่โต๊ะของตัวเอง แต่สมาร์ทมันก็พูดขึ้นมาว่ามึงจะไปไหน ผมหันกลับมาแล้วก็ถามว่าแล้วจะให้กูทำยังไง แล้วมันก็บอกผมว่าให้ผมเนี่ยกราบตีนมันเว้ยถึงจะให้ผมเนี่ยเดินกลับไปได้ คือยังไงกูจะต้องลดศักดิ์ศรีตัวเองเพื่อที่จะก้มลงไปกราบตีนมึงเนี่ยเหรอ แต่ตอนนั้นกูไม่ได้ห่วงเรื่องศักดิ์ศรีอะไรเลย กูก็แค่อยากจะให้เรื่องมันจบๆ ไม่อยากจะมีเรื่องแค่นั้นเอง และใช่ครับตอนนั้นเนี่ยผมยอมก้มเพื่อที่จะลงไปกราบตีนมัน แล้วแบบมันก็มีเพื่อนคนอื่นๆที่มองอยู่อะช่วงเวลานั้นคือแบบมึงทำกับกูเหมือนไม่ใช่คนแล้วอะและในขณะที่ผมกำลังจะก้มอยู่นั้นไอ้สมาร์ทก็ได้ทำสิ่งที่ผมนั้นไม่ทันระวัง และไม่คิดว่ามันจะทำมันเนี่ยได้เตะเข้ามาที่ตาขวาของผมครับคือแบบเฮ้ยกูยอมกราบตีนมึง มึงยังจะมาเตะตาขวากูทีเผลออีกเหรอและที่มันเตะเนี่ยคือมันเตะเต็มแรงเลยคือกะเอากูตาบอดอะและแม่งใส่รองเท้าเตะด้วยนะใช่พวกมึงฟังไม่ผิดตอนนั้นเนี่ยมันใส่รองเท้านักเรียนอยู่ด้วยและเตะเข้ามาที่ตาขวากูเต็มๆเหมือนเรนดี้ออตตันอะที่เป็นท่าเตะแม่งแบบนั้นเลยพอผมเดินเข้าไปเนี่ยอย่างแรกที่ผมทำเลยก็คือเอามือมาปิดตาแล้วก็เดินกลับไปที่โต๊ะไปนั่งร้องไห้ตัวสั่นอยู่ตรงนั้นครับแล้วครูที่นั่งอยู่เนี่ยก็ไม่เห็นนะว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่เล่นอยู่หน้าห้องมันมีเยอะจนมันบังทำให้ครูเนี่ยไม่เห็นเหตุการณ์ตอนนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนที่กูโดนเตะแล้วกลับมาที่โต๊ะเนี่ยมึงเชื่อไหมว่ามีเพื่อนบางคนที่แม่งหัวเราะกูมันไม่ใช่เรื่องตลกนะไอ้คือถ้าตากูบอดขึ้นมาหรือถ้ามึงเป็นคนโดนบ้างอ่ะมึงจะยังขำอยู่ไหมกูเลยอยากรู้จริงๆแล้วพอผมมานั่งอยู่ที่โต๊ะไอ้สมาร์ทก็เดินเข้ามาครับตอนแรกเนี่ยกูนึกว่ามันจะมาขอโทษอะไรอย่างงี้ไม่ใช่มันเดินเข้ามาแล้วก็ถามว่ามึงหวิบเหรอหวิบในภาษาใต้เนี่ยก็คือโมโหโกรธไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยหรือง่ายๆที่มันถามกูอยู่ก็คือมึงไม่พอใจเหรอมึงโมโหเหรอไอสัตว์มึงเตะเข้าที่ตากูเต็มแรงให้กูยิ้มแล้วก็ขอบคุณมึงมั้งไอ้เหี้ยกูอยากจะซัดหน้าแม่งตรงนั้นสักทีแต่ครูมันอยู่หน้าห้องอ่ะแล้วมันก็เดินกลับไปพร้อมบอกกับผมว่ามึงระวังจะโดนหนักกว่านี้โชคดีมากที่เหตุการณ์นั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ตาขวาผมเป็นอะไรมากคือตอนนั้นกูกลัวมากว่าตาจะบอดไหมกลัวว่าแม่งจะเสียตาข้างขวาไปซะแล้วคือมึงโรคจิตมากอะไอ้สมาร์ทครั้งก่อนเนี่ยมึงมาขอโทษกูครั้งนี้มึงมาให้กูกราบตีแล้วก็เตะตาขวากูซะแล้วหรือยังไงพอมึงไม่ได้อยู่กับแก๊งเด็กหลังห้องมึงกลายเป็นคนดีพอมีแก๊งเด็กหลังห้องอยู่ด้วยมึงกลายเป็นคนเหี้ยต้องให้เพื่อนมึงเห็นว่ามึงโหดอย่างนี้เหรอแม่งทุเรศว่ะนี่ขนาดเรื่องมันผ่านมาจะสิบปีแล้วพอกลับมาเล่าต้องมานึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยผมยังแค้นไม่หายอยู่เลยมันหนักกว่าตอนเข้าค่ายลูกเสือมากๆโอ้ยเหี้ยเสียงหลงเลยกูวันต่อมาผมก็หยุดเรียนไปครับบอกที่บ้านว่าผมไม่สบายและเหมือนว่าครูประจำชั้นเนี่ยก็จะรู้เรื่องนี้ด้วยก็เลยโทรมาที่บ้านผมตอนนั้นเนี่ยเป็นโทรศัพท์บ้านย่าผมก็รับสายให้ก็บอกกับผมว่าเนี่ยครูประจำชั้นโทรมาให้มาคุยกับครูหน่อยครูก็ถามเขาว่าทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียนผมก็บอกไปว่าผมไม่สบายครับครูครูก็ตอบผมมาว่าเธอไม่ต้องโกหกครูหรอกมีคนทำร้ายเธอใช่ไหมบอกครูมาเลยเดี๋ยวครูจัดการให้ตอนแรกผมเองเนี่ยก็ลังเลครับว่าจะบอกครูดีไหมแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็บอกครูไปครับว่าไอ้สมาร์ทแล้วก็บอกเหตุการณ์ว่าเมื่อวานเนี่ยมันทำอะไรกับผมไปบ้างพอครูรับรู้แล้วเนี่ยครูก็บอกว่าอ๋อไอ้สมาร์ทใช่ไหมเดี๋ยวครูจัดการให้เธอไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้มาเรียนตามปกติได้เลยนะไอ้สมาร์ทนี่ต้องจัดการสักทีแล้วครูเนี่ยก็ถามผมต่อครับว่านี่ใช่ครั้งแรกหรือเปล่าผมก็บอกไปตรงๆครับว่าไม่ใช่ครั้งแรกแต่ผมเนี่ยไม่ได้เล่าเหตุการณ์ในวันเข้าค่ายลูกเสือไปนะแค่บอกไปเฉยๆว่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครูก็โอเคโอเคครูรับทราบแล้วตอนนั้นน่ะผมไม่รู้ว่าครูรู้ได้ไงว่ามีคนอ่ะทำร้ายผมจนทำให้ผมไม่มาโรงเรียนอาจจะมีคนบอกครูอันนี้คือผมไม่รู้เลยพอต่อมาเนี่ยผมก็ไม่เห็นไอ้สมาร์ทมาโรงเรียนแล้วครับคาดว่ามันเนี่ยโดนพักการเรียนไปแล้วก็มันเองเนี่ยก็น่าจะออกจากโรงเรียนไปอีกทีหนึ่งและหลังจากที่มันออกจากโรงเรียนไปเนี่ยไอ้สมาร์ทก็ทักเฟซผมมาครับและสิ่งที่มันทักมาก็คือไงเพื่อน แค่นั้นแหละใครเพื่อนมึงไอ้สัสเป็นไปได้สองอย่างคือทักมาขอโทษเพราะรู้สึกผิดเหมือนครั้งก่อนที่มันทำไม่ก็ทักมาขอเงินกูอะช่วงแรกๆที่มันออกไปจากโรงเรียนเนี่ยผมก็กลัวๆอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะมาบุกบ้านผมเหมือนในข่าวที่เวลามีเรื่องกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะไอ้สมาร์ทเนี่ยมันเคยขับรถมาขอเงินมาเอาเงินถึงที่บ้านผมเลยนะโอ้โหมึงอยากได้เงินกูขนาดนั้นเลยเหรอแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรอย่างนั้นมันน่าจะลืมบ้านผมไปแล้วเพราะว่ามันเคยมาแค่ครั้งเดียวเองหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เจอแล้วก็ไม่ได้คุยกับไอ้สมาร์ทอีกเลยครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดระหว่างผมกับไอ้สมาร์ทเป็นไงอะไรพวกที่จิ้นกูกับมันพอมันออกไปจากโรงเรียนเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะดีใช่ไหมแต่อย่าลืมไปว่ามันยังมีแก๊งเด็กหลังห้องอยู่พวกนี้เนี่ยมันก็ยังถ่ายเงินผมแต่ก็ไม่มีการทำร้ายอะไรเหมือนไอ้สมาร์ทผมเพราะกลัวว่าจะโดนผมเอาไปฟ้องครูแล้วก็โดนพักการเรียนเหมือนไอ้สมาร์ทมันละมั้งจนมาถึงมสองเทอมสองครับเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนของผมในช่วงวัยเรียนเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่าใน part ต่อแล้วกันคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาเคลียร์ปมเฉยๆว่าระหว่างผมกับไอ้สมาร์ทหลังจากเหตุการณ์เข้าค่ายลูกเสือเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นถ้ามีเนื้อหาหรือว่าคำพูดตรงไหนที่มันรุนแรงไปเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับคือพอนึกถึงแล้วมันน่าโมโหมากจริงๆไอ้เหี้ยกูนึกว่าเป็นไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย